สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมครูทอม EXPERT เขียนแบบ วันนี้จะเสนอเขียนระยะได้ทันทีก็คือระยะของ LINE ในการใช้คำสั่ง LINE ในโปรแกรม AutoCAD นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะใส่ระยะโดยลากเมาส์ไปทางขึ้นตรง หรือไปทางด้านซ้าย หรือไปทางด้านขวา แล้วใส่ระยะได้ทันที มีวิธีการทำได้อย่างไร เชิญชมได้ในโปรแกรม AutoCAD ได้เลยครับเพื่อนๆ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เพื่อนๆ เราจะเขียนคำสั่ง LINE โดยใช้การกำหนดระยะนะครับ โดยไปเข้าคำสั่งโดยการพิมพ์ L นะครับ แล้วกด Space Bar คลิกซ้ายทีหนึ่งครับ แล้วก็ลากมาตรงๆนะครับ แล้วพิมพ์ระยะเลยนะครับ สมมุติเส้นนี้มีระยะที่ห้า พิมพ์ห้า แล้วพิมพ์ Space Bar สองครั้งนะครับ หนึ่ง สอง ก็จะได้เส้นหนึ่งเส้นนะครับ แล้วตอนนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเส้นนี้มีระยะที่ห้านะครับ ก็คลิกซ้ายทีหนึ่งแล้วก็ครอบเส้นนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็พิมพ์ แอล ไอ นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะครับ ในการคำสั่ง list ในการเช็คระยะนะครับ เนี่ยครับ ก็จะได้ length ที่เท่ากับห้าระยะที่ห้านะครับ อ่า แล้วตัวต่อไปนะครับ ในการเขียนเส้นตรงแนวนอน แนวตั้งก็เช่นกันครับ โดยเข้าคำสั่งพิมพ์ L space bar คลิกซ้ายทีหนึ่งแล้วก็ลากลงมานะครับสำคัญเลยครับ ต้องลากลงมานะครับ เพื่อจะได้เส้น พิมพ์ระยะที่สามนะครับ พิมพ์ space bar สองครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง เส้นก็จะหลุดคำสั่งนะครับ ตอนนี้เราจะรู้ว่าเส้นนี้แนวตั้งเนี้ยมันระยะเท่าไหร่ก็พิมพ์ แอล ไอ นะครับ เพื่อเช็ค เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังในบทเรียนต่อไปนะครับ ก็ระยะเท่ากับสามตามที่เพื่อนๆเพื่อนๆต้องการที่จะใช้ในการเขียนคำสั่ง LINE นะครับ